อ้าว เจ้าสองกุกครับ นกเชลยพี่น้องนกเชลยคัดไว้ครับนกฝึก เชลยตัวนี้เชลยเจ้า ดอนบมครับผมเชลยเจ้าดอนบมตัวนี้ นกติดต่อได้มันตัวนี้ผมแบ่งไปจังหวัดนครสวรรค์ครับ ส่งไป จังหวัดนครสวรรค์ก่อนที่ลงไปเฮ็ดงานนี่แหละครับ ตัวนี้เป็นเชลยต่อได้เดือนตุลาคมครับพี่น้องครับ ตุลาปีนี้จังสิพ่อแอบตัวนี้กำลังสู่นกครับผมคู่เหียก เริ่มเป็นแล้วครับขี่ก็ดีดีพี่น้อง ขี่ก่อนใหญ่ดีดี ทายขนผมก็ติเริ่มเต็มครับเพราะช่วงผมไปนี่กำลังทายขนพอดี สองกุกนะครับอยู่ทงนี่เสียงกลางห้องนี่พี่น้อง มึงครับเสียงสออยู่ข้อ บ่ท่านนิ่งไปไหนดอกพี่น้องครับนกเนี่ยก็ใครเป็นผมอยู่บ้านตลอดมันก็สิเห็นหน้าคนมันก็สิคุ้นอยู่แล้วครับแต่ว่านี้มัน <laughs> ผมจะมาได้2 มื้อมันก็สิจำหน้าบ่ทันใดปานใด นี่นะครับ มีเสียงสออยู่ข้อหน่อยหนึ่งครับ สำหรับเจ้าสองกุกตัวนี้เป็นนกฝึกดีพี่น้องคัดไว้ เห็นแววดีนะครับ ออกพรรษากันในมาบ้านก็สิ ได้แอบอยู่หรอกครับคิดว่าคันเป็น นะครับ เป็นนกสองกุ๊กหอยครับพี่น้องแต่ว่าหอยสองหอยหลายกว่าครับกุ๊กหนึ่งที่ขึ้นได้บางเทื่อก็ขึ้นกุ๊กแรก ต่อได้อยู่ ติดบ้านนี่แหละครับพี่น้องครับนี่เดือนตุลา ตอนต่อได้นะครับสาวหูดลงมาอยู่พื้นนะครับนกเคยเต่าหมาบ่ไปยองตายทั้งนกฝึกทั้งนกกัน เฉลยนะครับหูดลงมาจำมับเลยครับอยู่พื้นเลย เฉลย ตัวนี้นะครับเป็นเฉลยจากดอนบมครับจากดอนบมตอนนี้ก็อยู่จังหวัดนครสวรรค์ แบ่งไปทั้งนกทั้งกรงครับตอนนั้น ไปส่งอยู่สารคามครับ ส่งไปนครสวรรค์ตัวนี้เป็นเฉลยมันนะครับเฉลยจากดอนบม เป็นนกบ้านเจ้าของครับพี่น้องครับเอาไว้ถ่าเบิ้ง หาตัวนกทางอื่นมาเล่นเบิ้งเดาเอานกบ้านเจ้าของไว้เบิ้งครับสิคือบ่ เป็นนกบ่อเดียวกันกับ เจ้าต้นคูนล่ะครับที่แบ่งให้พีธเนศไปอำเภอโกสุม นะครับ เจ้าต้นคูนเสียงเงกับบ่อเดียวกันนี่แหละครับ คิดว่าสิเป็นอยู่ครับพี่น้องครับ สำหรับนกไม้นกฝึก นกคัดบ่ได้เมื่อนกฝึกนกคัด ครับ ตอนนี้ก็ต่อเดือนตุลาอายุกงก็จะประมาณจัก 6-7 เดือนเนี่ยพี่น้องตอนนี้นะครับเดือนตุลาวันที่10ตุลามั้งกันจำว่าผิด10หรือ17ตุลานี่แหละครับสิครบปีหนึ่งพอดีนะครับพูดละเดือนพฤศจิกาเกี่ยวเขาแล้วให้ปีกว่าๆครับจังสิฝึก ให้ผู้เฒ่าเบิ่งไว้นี่แหละครับเอาน้ำมาเงี้ยใส่ไปถ่า นะครับเอ้าสำหรับคลิปนี้ก็สิ แค่นี้ก่อนครับพี่น้องครับ บ่หันมันเถียงกันกับเจ้าย่างตลาดครับพี่น้องครับนี่ นก ฝึกที่ผมเอามาจากย่างตลาดพอดีแบ่งไปให้ผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงแล้วหลานเพิ่นบ่มีเวลาเบิ่งนะครับก็เลยไปเอาขึ้นมาเมื่อวานนี้ นะครับสำหรับเจ้าย่างตลาดตัวนี้สิเอาไปเล่นสมุทรปราการนํครับ เป็นนกฝึกคือกันครับพี่น้องจักสิเป็นจังได <laughs> กันบ่เป็นก็สิส่งขึ้นมาบ่ซั่นก็ปล่อยถิ่มซะละครับมี2อย่าง เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ